สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่เกม State of Decay 2 Juggernaut Edition แล้วก็วันนี้นะครับผมเราจะมา อ๋อโอ้โหไอแถบม่วงๆไอวงม่วงๆนี่มันคืออะไรวะเนี่ยผมลืมไปแล้วแต่เอาเป็นว่ามันขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปเขาเรียกว่า เดี๋ยวเราจะไปทำลายPlague Herb ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Plague Herb ไหมไม่ Plague heart โอเค2จุดตรงนี้แล้วตรงนี้น่าจะเป็น area ใหญ่เลยนะครับผมซอมบี้เนี่ยเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวไปจัดเกียร์ก่อน เกียร์ที่เราจะเอาไปน่าจะหนักอยู่นะครับเพราะว่าซอมบี้เนี่ยเยอะมากๆถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้ลูกซอง47นัดโอเคถือว่าดีเลย That's it มันหนักไปไหมได้อยู่นะแล้วก็เอาอะไรอีกอะsmoke เอาไว้เผื่อต้องหนีครับเกียร์ทุกอย่างลูกซอง ปืนพก ใส่แม็กเรียบร้อยยังไม่มี suppressor ก็ได้ทั้งสองอ่ะผมเอาอันนี้แล้วกัน ใส่ปืนของเรา
Hey over there. We have a problem, and we need help.
เย่
Now.
ไปครับ
We were attacked by raiders. They took our surgeon.
เอาละครับทุกคน เราใกล้ถึงแล้วครับ ตรงนี้ซอมบี้จะโหดเป็นพิเศษ ค่อนข้างโหดเลยมันจะเอาชีวิตรอดยังไงวะเนี่ย มันเยอะจริงๆอ่ะมา ดูกันครับเราจะรอดไหม โอ้โหเนี่ยแหละที่ผมกลัวคือมันระเบิดได้ไง
You think you're getting up?
เนี่ยผมกลัวเพราะมันระเบิดได้เนี่ยแหละ นี่ครับที่น่ากลัว เอาล่ะมายังไงก็ยังไงไหนๆก็ไหนๆให้มันจบไปฮะไม่งั้นมันก็ไม่จบสักทีระเบิดผมเอาอยู่ปะวะเนี่ย เดี๋ยวตรงนู้นมีม็อบ ตายหาแล้ว
Locked up.
นี่เลย หาทางหนีที่ไล่ให้พร้อมครับ ผมบอกเลย
Feels hot enough to boil water in here. Now that's the right idea.
เอาไปเลย
Fire in the hole!
ได้ป่าวะเนี่ย
It's hurting, just gotta keep at it.
ได้ป่าวะเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้น หาแล้วไง โอ้โห เยอะมาก โคตรเยอะ ไปเลยเอาไปเลย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหคนแม่งโคตรเยอะเอาไปเลยให้หมดเลย เออนั่นแหละ เชี่ย อย่าบึ้มนะขอร้อง แค่อย่าบึ้ม แค่ไม่บึ้ม ไม่บึ้มก็พอไม่บึ้มขอแค่ไม่บึ้มแค่นั้นแหละ อื้อหือกูบอกขอแค่ไม่บึ้มแม่งบึ้มใส่หน้า โอ้ไฟ บึ้ม เฮ้ยใกล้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 ไปใกล้ไป ใกล้ไป ไอ้เชี่ยเอ้ยกูจะตายหาว ผมจะรอดยังไงวะเนี่ย ไม่รู้แหละฟันละไม่รู้แหละ ฟันฟันเออโอ้โห
I feel like we all in this.
ไอ้ ห่า มีน้ำมันขอบคุณครับโอ้โหทุกอย่างที่เตรียมมาคือหมดกล่องจริง หมดเลยอ่ะ โอ้โห เอาละครับผมทุกคนหนึ่งที่เคลียร์โอเคอีกที่หนึ่งไป เดี๋ยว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  ไอ้โอ้โห what เอาไปก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเยอะไป โอ้โหอยู่เป็นเข่ง จะเอาอะไรไปรอดล่ะครับถ้าโดนลุมอ่ะ ไม่รอดไปหนีโอ้โหกี่ตัววะน่ะ ถ้าผมโดนลุมนะผมโอ้โหแห้งเลย เฮ้ย Screamer ไหนวะ มึง อย่ามาเนียน อย่ามาทะลึ่ง
If we can clear this last plague heart, we might finally feel safe again.
ใช่ครับ เราเคลียร์ Plague Heart ได้ เราจะ safe แต่ว่าตอนนี้แหละปัญหาจะเคลียร์ยังไงให้เราไม่ตาย เดี๋ยว หาที่จอดที่แบบ สามารถหนีได้อะ ไกลไปปะวะ ล่อมาล่อมาล่อมา ไม่ชนไม่ชน โจทย์คือไม่ชนเดี๋ยวเราเคลียร์พวกอีกพวกนี้ก่อนครับ มา ต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนไม่งั้นแห้ง ผมต้องเอา smoke มาไม่งั้นโดนลุมแล้วบ้านหลังนี้คือไม่มีที่ปีนด้วยฮะ คือถ้าโดนนี่แห้งแน่ๆ ลองดูก่อนตรงไหนปีนได้บ้าง ตรงนี้ปีนไม่ได้ ปีนได้ตรงนี้ปีนได้โอเค ตรงนี้คือที่พึ่งหลักของเราครับ จะรอดไม่รอดอยู่ที่ตรงนี้แหละครับถ้าขึ้นได้ก็รอดขึ้นไม่ได้ก็ชิบหาย
This is where it ends.
มา
We've got an offer for you. Come talk it out. We heard you were looking for building materials. We can help you out on that. Come over and chat, will you?
เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยแล้วไง
That's great.
กูเจอตัวอะไรไม่เจอกู โอ้โหกูเจอตัวอะไรไม่เจอ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไปวิ่งไปเลย แม่นผมบอกเลยแม่น ไอตัวนี้ผมแม่นมาก โอ้โห อยู่แบบนี้ โอเค มา หมดเวลาเล่นแล้วครับ มาเลยเรียกมาเลย อยากได้ระเบิดมากเลยอะ ทำอะไรกันลูก ทำอะไรกันลูก อยากได้ระเบิดยิงตัวในบ้าน ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย มาล่อมเรามา ออกมาออกมาเลยลูก ออกมาเลยออกมาเลย ให้มันจบจบไปเฮ้ยเฮ้ย ให้มันจบจบไป ผมไม่ได้ฟันอย่างสบายใจ โอ้โห มันเยอะอะมันเยอะมากเลย ไอตัวนี้คลาน โดน ไปครับ เฮ้ยไอชิ้นนี้มัน เฮ้ยโอ เค มา ร้องเลย ไปฟันฟัน โอ้โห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  ฮาเหี้ยละ บันไลละโคตรเยอะ เอาน้ำยาวิ่งมาเลยต้องใช้ ขอใช้ก่อนเยอะมากเยอะเกิน ปีนโอ้โหเยอะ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  เยอะมากเยอะมาก ขอตั้งสมาธิก่อนทุกคน มันเยอะแบบเยอะโคตรเลย ไหนวะในบ้านเนี่ยบอกเลย เทียบ วิ่งมาดีดี อย่าตะโกนเดี๋ยวเพื่อนได้ยิน อย่าตะโกนลูกอย่าตะโกน ออกมาออกมาออกไหมออกไหมไม่ออกเข้านะ เอาไปเลย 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 ฟัน ฟันฟันลุกมา โอเค ดีขึ้นฟันก่อน ให้มันพังใกล้พังแล้วครับ
It's hurting. Just gotta keep at
เออยังไม่พังกูจะตายเอา ไม่ต้องเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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  เชี่ยแล้ว
I can't keep this up.
โอ้โห เอาไปก่อนเลยไม่ต้อง ได้กันทุกคนไม่ต้องแย่งกันเอาไปเลย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่เอาไปก่อนเลยยังไม่ตายด้วย เอาไปเลยเอาไปเลยให้ทุกคน พี่อ้วนล้มไปก่อน Boomer อย่ามาปล่อยตรงนี้โอเค ตัวนี้ ไอ้ตาสีม่วงๆฟ้าๆนี่ต้องรีบจัดการแล้วเดี๋ยวระเบิดใส่แห้งเลยนะ ยาอยู่ไหน ขึ้นขึ้นขึ้นอย่าลงมาสิลูกโอ้ยลงมานี่กลายเป็นเหยื่อเลยนะโอ้โหดูดิ กระสุนผมจะพอไหมเนี่ย ยิงครับตาแดงๆยิงให้หมด น่าจะหมดแล้วปะเหลือไม่กี่ตัวแล้วมั้ง
Down to my last man.
โอเคแม็กสุดท้ายครับ สวยดีอย่างเงี้ย ในบ้านก็มีครับ ไม่เป็นไร ฟัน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 โอเค ต้องรีบจัดการครับ ไม่งั้นแย่มันจะเรียกซอมบี้มาเรื่อยๆ ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เจ็บ
Guess that's it for the one plague in this town.
That's it
Nice, real nice.
ในที่สุด โอ้โหอีบ้า เดี๋ยวนะ กระสุนน้ำมันยาอะไรเรียบโอ้โห เอาละครับทุกคน ผ่านเรียบร้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตครับเก็บของก่อนแถวนี้โอ้ยเสียงดัง
That's
โอเคทุกอย่างเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยกลับบ้านได้อย่างสบายใจเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนโอ้โหบ้านเรานี้บอกเลยว่า ซอมบี้หนักครับ เรียบร้อยตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วครับผมก็ สำหรับโอ้ shit you want some come get me bro
Hold together.
ปืนจะพังเอาละครับผมหลังจากที่เราเคลียร์ quest ของเราในวันนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อไว้ติดตามชมกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ